คริสเตียนหลายคนนะครับเขาก็จะรู้แต่ด้านหนึ่งด้านใดเช่น บางกลุ่มที่เน้นกับถ้อยคำของพระเจ้าเขาเนี่ยมาปฏิเสธการทำงานของพระวิญญาณบริสุทธิ์งั้นสิ่งที่เขาเรียนรู้มาเนี่ยเป็นความรู้อันนี้เรียกว่าโลโกสครับโลโกสเป็นถ้อยคำของพระเจ้าที่เป็นจริงนี่เป็นความจริงชั่วนิรันดร์ตั้งแต่ก่อนปฐมกาลจนถึงนิรันดร์นะครับ นี่เป็นโลโกสคือเป็นถ้อยคำที่มีฤทธิ์อำนาจถ้อยคำที่เป็นความจริงแท้ๆเลยนะครับแต่ว่าปัญหาคนที่ปฏิเสธเรื่องการทำงานของพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็คือ เขาเข้าใจได้แค่ประมาณหนึ่งเข้าใจได้ตามความรู้ของโลกนี้ ถ้าพระวิญญาณบริสุทธิ์ไม่ช่วยเขาเข้าใจลึกกว่าความรู้ของโลกนี้มันไม่ได้ นี่เป็นเรื่องของพระเจ้า มนุษย์ไม่สามารถเข้าใจเต็มร้อยได้จึงพระเจ้าประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้เราเพื่อเราเข้าใจเต็มที่ได้ ก็บางคนก็บอกว่าอาจารย์ครับผมรู้เรื่องผมก็เรียนพระคัมภีร์ผมก็รู้เรื่องว่า มันอิสราเอลเหนืออิสราเอลใต้เป็นยังไงบ้างถ้าเราเรียนประวัติศาสตร์นะแค่ประวัติศาสตร์ของเราก็เรียนรู้อะไรได้จากประวัติศาสตร์ที่ก่อขึ้นแต่ว่า เรื่องนี้นะครับเขาใช้ในชีวิตประจำวันได้ไหมจริงๆแล้วทุกอย่างที่พระคำของพระเจ้าเขียนไว้มีเป้าหมายและมีสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าตาของเรามองเห็นจากที่นั่น ถ้าอยากจะเข้าใจมากกว่านี้นะครับเราต้องการความช่วยของพระวิญญาณบริสุทธิ์เพราะฉะนั้นคนที่ปฏิเสธเรื่องการทำงานของพระวิญญาณบริสุทธิ์ คนนั้นเนี่ยไม่สามารถเข้าใจพระคำของพระเจ้าเต็มร้อยได้เพราะว่ามันเป็นภาษาของพระเจ้า แต่เขียนเป็นภาษามนุษย์ จึงรายเรื่องนะครับมีความจำกัดอยู่แล้วเพราะภาษามนุษย์ที่ยังไม่ได้บริสุทธิ์สมบูรณ์แบบจึงพระองค์นะครับเขียนให้เต็มที่จนถึงมนุษย์สามารถเข้าใจได้รู้เรื่องได้แต่ยังไงก็ต้องการพระวิญญาณบริสุทธิ์เปิดเผย นะครับเพราะฉะนั้นจะคริสเตียนนะครับยอมรับทั้งสองเรื่องถ้อยคำของพระเจ้าที่เป็นจริง ชั่วนิรันดร์แล้วก็ที่สองการทำงานของพระวิญญาณบริสุทธิ์พระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่กับเราเพื่อเปิดเผยให้เราเข้าใจแต่บางกลุ่มเนี่ยเชื่อแต่การทำงานของพระวิญญาณเชื่อแต่พระวิญญาณบริสุทธิ์และเขาก็ไม่อ่านพระคัมภีร์และเขาก็จะตามแต่สิ่งที่เขามองเห็นคือนิมิต ความฝันเผยพระวจนะหรือของประทานเขาจะเชื่อแต่เรื่องนี้ใช่เรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องจริงและเราก็ควรใช้แต่มีวิธีขั้นตอนที่ใช้ก็เดี๋ยวเราจะเรียนได้ประมาณหนึ่งในสี่หลักความเชื่อเหมือนกันแต่ยังไงก็บางที่เนี่ยมันเน้นกับของประทานเน้นกับไฟของพระวิญญาณเน้นกับพระวิญญาณบริสุทธิ์อย่างเดียวจนเขาเนี่ยไม่สังเกตเรื่องถ้อยคำของพระเจ้างั้นปัญหาของมันก็คือพญามารเนี่ยหลอกเขาง่ายมากเลย เดี๋ยวมีโอกาสก็ผมก็จะอธิบายเรื่องนี้ เพราะฉะนั้นทั้งสองอย่างนี้เนี่ยไปด้วยกันถ้อยคำและพระวิญญาณ มีหน้าที่พระวิญญาณและมีหน้าที่ถ้อยคำอันไหนมันยิ่งใหญ่กว่ากันงั้นผมก็จะอยากจะบอกว่าถ้อยคำ ถ้อยคำแต่ถ้าไม่มีพระวิญญาณเขาเข้าใจไม่ได้ แต่พระวิญญาณบริสุทธิ์มาทำไม พระวิญญาณบริสุทธิ์มาเพื่ออะไร นำให้ คริสเตียนมาถึงความจริงครับโอเคอีกครั้งหนึ่งนะครับ คริสเตียนที่ต้อนรับพระเยซูคริสต์เพื่อเข้าใจความจริงของพระองค์ได้ พระวิญญาณบริสุทธิ์มาเป็นผู้ช่วย ชื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับพระวิญญาณแห่งความจริงครับ หมายความว่าเขาเพื่อนำมาถึงความจริง เขาไม่ใช่เกินความจริง ความจริงคือพระวาทะ พระวาทะเป็นพระเยซู พระเยซูเป็นพระเจ้า พระวิญญาณมาพิสูจน์พระวจนะของพระเจ้าอยู่ บางคนบอกว่าอาจารย์ครับ กำลังอธิษฐานอยู่ว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์เราอภัยเขาไหม ขอให้เห็นหน่อย งั้นพระวิญญาณนำยังไง นำให้ว่าเจ้าต้องอภัย แต่เพื่อเขาพิสูจน์เรื่องนี้เนี่ยใช้เวลาอดอาหารอธิษฐาน7วันแล้วก็ขอร้อง7วันอย่าเสียเวลาเลย พระวิญญาณจะนำให้คุณอภัยคนนั้นแม้ว่าทำยังไงก็ตามพระทัยของพระเจ้า พระวิญญาณบริสุทธิ์นำให้พระทัยของพระเจ้าพระทัยของพระเจ้าคือพระวจนะของพระเจ้า ยังไงก็พระวิญญาณนำให้ถึงความจริงเพราะฉะนั้นบางคนเนี่ยบางเรื่องเนี่ยไม่ต้องเสียเวลา แต่ถ้อยคำของพระเจ้าเนี่ยไม่มีรายละเอียดมากจึงต้องการพระวิญญาณบริสุทธิ์ว่าใช้ในชีวิตประจำวันยังไงเพื่อให้เราเข้าใจเต็มร้อยเราต้องการพระวิญญาณบริสุทธิ์เพราะฉะนั้นสองเรื่องนี้นะครับ พระวจนะของพระเจ้าสำคัญที่สุด พระวิญญาณบริสุทธิ์มาเพื่อเสริมแต่บางคนเนี่ยให้พระวิญญาณอยู่บนกว่า ใช่พระวิญญาณก็แนะนำถ้อยคำ แต่ปัญหาของมันก็คือคนเนี่ยมีความโลภ ถ้ามีความโลภเราปิดหูกับพระวิญญาณงั้นเราเนี่ยตั้งใจฟังเสียงแต่หลายครั้งที่เรามีความโลภงั้นเราปิดหูกับพระวิญญาณเพราะไม่อยากฟังเรื่องนี้งั้นเขาจะฟังแต่ด้านอีกด้านหนึ่งคือพยามารครับแล้วเขาหลอกได้บางคนเนี่ยใช้ชื่อพระนามของพระเยซูใช้ชื่อพระนามพระวิญญาณเพื่อเขาสำเร็จความโลภของตัวเองใช่ความโลภเนี่ยทำให้เราฟังเสียงของพระเจ้าไม่ได้เขาเนี่ยใช้ชื่อพระนามของพระเจ้าและให้คุณกลัวอันนี้เนี่ยไม่ใช่นิสัยของพระเจ้าตั้งแต่แรกเขามีความโลภจึงเขาใช้ชื่อพระนามของพระเจ้า น่ากลัวมากบุคลิกของพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับเหมือนพระเจ้า เป็นความรักแล้วก็ให้มีโอกาสตัดสินใจแล้วก็ให้มีทางเลือกใช่บางเรื่องที่เราไม่มีความโลภฟังเสียงของพระวิญญาณชัดเพราะฉะนั้นพระวิญญาณเนี่ยมาเพื่อช่วยเราแต่ถ้าคุณมีความโลภเนี่ยมีปัญหาได้แต่ยังไงก็วันไหนที่คุณถ่อมลง พระวิญญาณก็เตือนคุณเรื่อยๆว่าอันนี้ไม่ใช่นะแต่ยังไงก็ถ้าเราเปรียบเทียบกับถ้อยคำของพระเจ้ารู้ว่าเสียงนี้ใช่หรือไม่ด้วยนะครับก็อย่างไรก็ตามเราต้องการทั้งสองเรื่องเราเรียนรู้พระคำของพระเจ้าใช่อันนี้สำคัญเมื่อคุณเรียนรู้พระคำของพระเจ้าอำนาจของพระเจ้าก็ทำงานที่นั่นบางคนก็บอกว่าเมื่อเรานมัสการพระเจ้าพระเจ้าจะทำงานที่นั่นใช่ทำงานที่นั่นแต่เมื่อคุณเรียนพระคำของพระเจ้าพระองค์ก็ทำงานที่นั่นเพราะว่าพระคำของพระเจ้าเองความจริงชั่วนิรันดร์นี่เป็นอำนาจของพระเจ้า เมื่อเรียนพระคำของพระเจ้าอยู่ๆก็คุณหายเครียด อยู่ๆก็คุณมีคำตอบในปัญหาที่คุณยากลำบากอยู่ ตอนเรียนพระคัมภีร์อยู่ๆก็คุณหายโรคตอนเรียนพระคำของพระเจ้าอยู่ๆก็ปัญหาที่คุณหนักใจเบา เพราะอะไรถ้อยคำของพระเจ้าเป็นอำนาจของพระเจ้าเองนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเราเรียนพระคำของพระเจ้า เราก็ควรจะรับพระคำของพระเจ้า ด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์วันนี้พระวิญญาณบริสุทธิ์เปิดเผย ตาใจของท่านให้ทราบทุกสิ่งที่พระองค์อยากให้ทราบในวันนี้นะครับก็ขอบคุณพระเจ้านะครับ